สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ ในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาทำประวัติส่วนตัวของเรานะคะ โดยใช้แอปพลิเคชัน Canva ค่ะ ถ้าใครพร้อมแล้วไปเริ่มกันได้เลยค่ะ อันดับแรกนะคะ ให้นักเรียนเข้าไปโหลดแอปพลิเคชัน Canva ในมือถือของนักเรียนได้เลยค่ะ หลังจากที่นักเรียนโหลดแอปพลิเคชันมาแล้วนะคะ ให้นักเรียนเข้าไปที่แอปพลิเคชันค่ะ แล้วนักเรียนนะคะดำเนินการเข้าสู่ระบบให้เรียบร้อยค่ะ โดยนักเรียนจะเข้าผ่านอีเมลของนักเรียนก็ได้นะคะ พอนักเรียนเข้ามาถึงหน้านี้แล้วนะคะ เราจะมาสร้างงานออกแบบกันค่ะ โดยให้นักเรียนนะคะเลือกเอกสารขนาด A4 ค่ะ ถ้าเลื่อนลงมาข้างล่างนะคะ นักเรียนก็จะเห็นเทมเพลตนะคะ หรือว่ารูปแบบนะคะที่ทางแอปพลิเคชันมีให้นะคะ เราจะสามารถเลือกจากตรงนั้นก็ได้ หรือว่านักเรียนจะสร้างขึ้นมาใหม่ทั้งหมดเลยก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ หลังจากที่นักเรียนเข้ามาแล้วนะคะ นักเรียนก็จะเจอตรงแม่แบบนะคะ ให้นักเรียนเลือกพื้นหลังหรือว่าแม่แบบที่นักเรียนสนใจนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใครจะสร้างสรรค์ขึ้นมาใหม่ก็ได้นะคะ หลังจากที่นักเรียนได้แม่แบบแล้วนะคะ ในแถบข้างล่างนักเรียนก็สามารถปรับเปลี่ยนสีหรือว่าทำสำเนาเพิ่มหรือว่าครอปตัดขอบพลิกนะคะ หรือว่าทำให้มันโปร่งใสได้เลยนะคะ ตามตัวเลือกข้างล่างนะคะ ตัวบวกที่สีม่วงนะคะ ที่อยู่ด้านล่างซ้ายนะคะ จะเป็นตัวเมนูนะคะ ที่จะนำเรานะคะ ไปหาภาพการ์ตูนพื้นหลังหรือว่าเส้นต่างๆ เพิ่มข้อความนะคะ รูปภาพภาพถ่ายเนาะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันนะคะ องค์ประกอบเราก็สามารถแทรกได้เลย มีทั้งกราฟิกเส้นรูปร่างนะคะ ต่างๆเนาะ แล้วก็จะมีแม่แบบอันแรกที่เราได้กดเลือกไปนะคะ เมื่อนักเรียนเข้ามาในส่วนขององค์ประกอบนะคะ นักเรียนก็จะเจอเส้นต่างๆ รูปร่างรูปทรงต่างๆนะคะ ข้างบนที่เป็นแว่นขยายนักเรียนสามารถพิมพ์นะคะ search หาได้เลยว่าเราต้องการรูปแบบไหน ลักษณะแบบไหนเราสามารถพิมพ์ได้นะคะ ต่อไปเป็นม้วนฟิล์มก็คือภาพถ่ายของเรานะคะ ถัดไปก็จะเป็นการอัปโหลดภาพนะคะ ที่เราจะต้องได้ใช้เนาะ กดอัปโหลดสื่อข้างบนนะคะ สีม่วงนะ แล้วก็ไปที่คลังรูปภาพหรือว่านักเรียนจะถ่ายภาพใหม่ก็ได้นะคะ เข้ามาแล้วคุณครูก็จะลองอัปโหลด2ภาพให้นักเรียนดูเนาะ ต่อไปในส่วนของอัปโหลดเสร็จไปแล้วนะคะ ต่อไปก็คือข้อความนั่นเองนะคะ ถ้าเราจะแทรกข้อความให้เรามาตัวเลือกตรงนี้เนาะ เราจะลองเพิ่มหัวข้อดูนะคะ เพิ่มหัวเรื่อง เราก็พิมพ์ใหม่เลยค่ะ เป็นประวัติส่วนตัวนะคะ ที่เราจะสร้างในวันนี้เนาะ ในส่วนเมนูด้านล่างนะคะ นักเรียนก็สามารถที่จะเปลี่ยนฟอนต์ เปลี่ยนสี หรือว่าเปลี่ยนขนาดได้เลยนะคะ เวลาเราเลือกฟอนต์นะคะ เราควรเลือกฟอนต์ที่อ่านง่ายนะคะ ดูสะอาดตาเนาะ แล้วก็เลือกสีให้เหมาะสมกับรูปแบบที่เรากำลังจะสร้างนะคะ ต่อไปนะคะ ให้นักเรียนเข้าไปที่บวกสีม่วงค่ะ แล้วเดี๋ยวเรานะคะจะเข้าไปที่ตรงองค์ประกอบค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะแอดรูปภาพ อัปโหลดรูปภาพของเรานะคะ ในประวัติส่วนตัวเนาะ ให้นักเรียนเข้าไปที่กรอบนะคะ ตอนเรากดเข้าไปนะคะ นักเรียนก็จะเห็นกรอบมากมายเลยนะคะ ให้นักเรียนเลือกกรอบที่นักเรียนสนใจนะคะ มา 1 กรอบ หรือมากกว่านั้นก็ได้นะคะ หลังจากที่เราเลือกกรอบได้แล้ว เราก็กดเลยค่ะ แล้วก็จัดวางหน้าขององค์ประกอบนะคะ ในภาพเนาะ ให้สมดุลนะคะ ซ้ายขวาเท่ากัน หรือว่าดูไม่ผิดแปลกนะคะ เราก็จะไปที่อัปโหลดค่ะ แล้วเลือกรูปภาพของเรานะคะ ลากเข้าไปในกรอบเลยได้เลยค่ะ รูปของเราก็จะไปอยู่ในกรอบที่เราสร้างขึ้นมานะคะ สองรูปเลยค่ะ โอเค หลังจากนั้นนะคะ ก็จัดแต่งขนาดให้เรียบร้อยค่ะ ให้พอเหมาะพอดีกับหน้ากระดาษของเราเนาะ หลังจากนั้นนะคะ เข้าไปที่ข้อความค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะเพิ่มรายละเอียดนะคะ เกี่ยวกับประวัติส่วนตัวของเรานะคะ สิ่งที่เราจะต้องพิมพ์ในประวัติส่วนตัวของเรานะคะ ก็จะมีชื่อนามสกุลค่ะ ชื่อเล่น วันเดือนปีเกิด อายุ แล้วก็เราศึกษาอยู่ที่โรงเรียนอะไร ชั้นอะไรนะคะ นักเรียนสามารถนะคะ ขยายข้อความเลื่อนข้อความได้เลยนะคะ โดยการที่เราคลิกไปที่กล่องข้อความของเรานะคะ จะมีมุมขวาที่เป็นกลมๆนะคะ เราสามารถขยายย่อนะคะ แล้วก็เคลื่อนย้ายได้เลยนะคะ เราจะเพิ่มข้อความนะคะในส่วนที่2เนาะโดยการกดบวกนะคะ สีม่วงด้านล่างซ้ายเนาะเข้ามานักเรียนก็กดไปที่เพิ่มหัวเรื่องนะคะ หัวเรื่องย่อยก็ได้เนาะ หลังจากนั้นนะคะเราจะพิมพ์ลักษณะนิสัยนะคะ นักเรียนก็ สามารถพิมพ์ลักษณะนิสัยของนักเรียนได้เลยค่ะ แล้วก็ งานอดิเรกวิชาที่ชื่นชอบนะคะ ความสามารถพิเศษ คติประจำใจนะคะ หลังจากที่เราปรับฟอนต์แล้วก็จัดรูปแบบของตัวหนังสือแล้วนะคะ ให้นักเรียนไปที่บวกสีม่วงค่ะ ต่อมานะคะเราก็จะเข้ามาที่องค์ประกอบค่ะ เพื่อเลือกรูปภาพนะคะ ไปประกอบในประวัติส่วนตัวของเรานะคะ ในการตกแต่งเนาะ อันนี้คุณครูก็จะเลือกเป็นรูปของอาหารนะคะ เข้ามาในประวัติส่วนตัวเนาะ เพราะว่าครูจะเอาไปใส่ตรงงานอดิเรกนะคะ ที่คุณครูเขียนไว้นะคะ เป็นการบ่งบอกเกี่ยวกับตัวเราด้วยเนาะ เราสามารถนะคะพิมพ์หารูปนะคะ ได้จากข้างบนเลยค่ะ ตรงที่เป็นแว่นขยายเนาะ อันนี้คุณครูก็จะพิมพ์ว่าทำอาหารนะคะลองมาดูกัน ก็จะมีรูปเกี่ยวกับการทำอาหารต่างๆนะคะ เราก็เลือกมาใส่ในประวัติส่วนตัวของเรานะคะ อันนี้คุณครูเลือกเป็น รูปผู้หญิงนะคะทำอาหารเนาะ ต่อไปในส่วนสุดท้ายนะคะ เราก็จะมาเพิ่ม ข้อความนะคะในส่วนของช่องทางติดต่อนั่นเองนะคะ เราจะใส่ช่องทางติดต่อนะคะ คุณครูขอมีอีเมลนะคะ แล้วก็เบอร์โทรเป็นหลักเนาะ ส่วนใครจะเพิ่ม IG หรือว่า Facebook นะคะ หรือว่าใครมีช่อง YouTube อยากให้เพื่อนๆ หรือว่าคุณครูไปติดตามเนาะ นักเรียนก็สามารถพิมพ์เพิ่มเติมได้เลยนะคะ หลังจากนักเรียนพิมพ์เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนก็สามารถจัด ตัวอักษรหรือว่าขนาดข้อความได้เลยนะคะ ดูให้มันพอเหมาะพอดีกับหน้ากระดาษที่เรามีนะคะ หลังจากที่นักเรียนนะคะ พิมพ์ข้อความเสร็จแล้วนะคะ การที่จะทำให้งานของเราเนี่ยมันดูน่าสนใจเนาะ เราก็จะต้องมีภาพประกอบนะคะ อย่างตัวอย่างคุณครูก็นำรูปภาพโลโก้ของ LINE มานะคะ โดยการ search หา ตรงแว่นขยายนะคะ ในเมนูองค์ประกอบนั่นเองนะคะ แล้วก็นำโลโก้ต่างๆมาใส่นะคะ เพื่อให้งานของเราเนี่ยมันดูน่าสนใจนะคะ ถ้ามีแต่ข้อความมันก็ดูน่าเบื่อนะคะ เพราะฉะนั้นเราอาจจะหารูปนะคะ มาใส่ให้ดูน่าสนใจเนาะ นักเรียนอาจจะหารูปเวลานักเรียนทำกิจกรรมต่างๆด้วยก็ได้นะคะ อย่างเช่นนักเรียนกำลังปลูกต้นไม้รดน้ำต้นไม้ มาใส่ในประวัติส่วนตัวของเราเนาะ จะทำให้ประวัติส่วนตัวของเราเนี่ยดูน่าสนใจนะคะ แล้วก็เป็น จุดเด่นไม่เหมือนใครด้วยนะคะ หลังจากที่นักเรียนนะคะ เพิ่มข้อความหรือรูปภาพเสร็จหมดแล้ว นักเรียนลองสังเกตดูว่าในงานเรายังขาดอะไรอยู่นะคะ อันนี้คุณครูก็กลับมาเติมนะคะ รูปเด็กผู้หญิงเนาะในการสร้างให้ประวัติส่วนตัวนั้นดูน่าสนใจมากขึ้นนะคะ ให้มีรูปภาพเนาะประกอบเนาะในงาน ในงานนักเรียนต้องดูจัดองค์ประกอบของภาพให้ดีนะคะ ไม่ให้เยอะไป ไม่ให้น้อยไป แล้วก็ไม่ดูรกจนเกินไปเนาะ การที่เราเลือกใช้สีในงานของเรานะคะ ก็มีอิทธิพลเหมือนกันนะ แต่ละสีนะคะเขาก็จะให้ความรู้สึกที่มันแตกต่างกันนะ อย่างเช่นสีเหลืองเนี่ยให้ความรู้สึกที่มันอบอุ่นนะคะ เป็นมิตรสนุกสนานเนาะ สีชมพูก็ความอ่อนหวานนุ่มนวลนะคะ สีม่วงก็ความหรูหราสง่างามลึกลับ หรือว่าสีดำก็คือเข้มแข็งลึกลับท้าทาย อันนี้คือตัวอย่างที่คุณครูนำมาให้นักเรียนนะคะ นักเรียนลองเลือกใช้ดูนะคะว่าในสีแต่ละสีเนี่ยนักเรียนอยากจะให้ชิ้นงานของเราเนี่ยไปในทิศทางไหนเนาะ อันนี้คุณครูเลือกใช้สีสันที่มันดูสดใสนะคะ ให้มันเข้ากับบุคลิกลักษณะนิสัยของคุณครูเนาะ ต่อมานะคะเราจะเพิ่มโลโก้ Canva นะคะ ลงในผลงานของเราเนาะ ให้นักเรียนเลือกโลโก้แบบใดก็ได้นะคะ ไว้ในผลงานนะคะ
ขั้นตอนสุดท้ายเราจะทำการเซฟนะคะ โดยให้นักเรียนกดมุมขวาบนนะคะ ที่เป็นเหมือนมีกล่องแล้วลูกศรออกนะคะ
หลังจากนั้นให้นักเรียนบันทึกเป็นนะคะ เข้าไปที่ประเภทไฟล์ให้เราเลือก PNG นะคะ แล้วก็กดบันทึกได้เลย ผลงานของเรานะคะก็จะเข้าไปอยู่ในคลังรูปภาพของเราในมือถือนั่นเองนะคะ เวลาส่งงานนะคะ ให้นักเรียนอัปโหลดภาพนี้แหละค่ะ ที่เป็นประวัติส่วนตัวนะคะ เข้าไปในกลุ่มไลน์ของเราได้เลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูนะคะ จะเข้าไปสร้างอัลบั้มในกลุ่มไลน์ให้นะคะ ถ้าใครมีปัญหาสงสัยหรือว่าติดขัดตรงไหนนะคะ ให้ทักคุณครูมาในไลน์ส่วนตัวได้เลยค่ะ หรือว่าจะฝากคำถามไว้ที่กลุ่มไลน์ของเราก็ได้นะคะ วันนี้นะคะ คุณครูขอฝากวิธีการทำนะคะ ประวัติส่วนตัวโดยใช้แอปพลิเคชัน Canva ไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ